เจนี่เจนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตัดใบตองเป็นยังเนี่ย
เจนี่สิตัดใบตองไปเห็ดไปหมกเห็ดเด้อ
บ่
ไปหมกเห็ดขอนขาว
เห็ดหยัง เห็ดขอนขาว
เมนูพื้นบ้านเฮาเนาะ
โอ้
หมกใส่ใบตองมันจังหอม
คือสิบ่เป็นตาแซ่บเนาะบัดนี้เนาะ
เออมาเด้อมาเด้อ
เออเนาะเห็ดขอนขาวไอ้ปลูกเองเนาะ
ปลูกเองค่ะ
ครับครับครับจะไปเบิ่งวิธีการหมกเห็ดขอนขาวนะครับเด้อของไทบ้านเฮาครับเนาะเดี๋ยวจังไปเบิ่ง
ค่ะมาเด้อมาติดตามเด้อ
นี่ละโรงเห็ดเพิ่นครับนี่ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเปิดก่อนเปิดก่อน นี่เนี่ยโรงเห็ดเพิ่นปาดครับ เห็ดขอนขาวเนี่ยเห็ดขอนขาว เต็มเลยเต็มเลยนี่ เจนกเพิ่นสิพามาเก็บเห็ด เห็ดขอนขาวนี่ปาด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 
เก็บไปหมกค่ะ
นี่ละนี่ละเก็บเห็ดไปหมก ปลูกไปซ้ำนี่ก็พออยู่พอกินอยู่ครับนี่ มันก็ได้ตัดเรื่อย
เหลือกินก็ขายค่ะ
ๆนี่นี่นี่ครับ
เหลือจากกินแล้วเขาก็ขาย ยังค่ะเว้นมีคนมาขอไปซื้อใส่แกงหน่อไม้เขาก็ขาย
ขายได้เนาะเหลือกินเฮาก็ขายนี่แหละเศรษฐกิจพอเพียงครับเด้อนี่พี่น้อง มันนอกบรรดาเฮาอยู่จังซี่ล่ะบ่ต้องซื้อต้องหาครับนี่นะอยากกินเห็ดก็ปลูกเห็ดกินนะครับนี่นี่นี่ครับ ดอกจูมกำลังอ่อนกำลังงาม
พอดีกินเลยนี่
แกงเส้นหน่อไม้ก็แซ่บแกงมกซื่อๆก็แซ่บเห็ดเนี่ยมีโปรตีนหลายนะครับครับครับเห็ดขอนขาวบนเฮาเนี่ย
สมัยใหม่
นี่นะนี่นกเพิ่นพาเก็บเห็ดครับ
แกะในจักหน่อย
โอ้นี่แห้งหลายนี่บัดนี้นี่แห้งหลาย
อากาศก็สิอบอ้าวแหน่จักนิด
ครับไปโล่งเห็ดกันจังซี่ล่ะนะครับเห็ดโอ้ยงามขนาดเห็ดขอนขาวใหม่ๆพี่น้องเอ้ยสะออนหลายสะออนหลายมื้อนี้นี่เห็ด
โชเล่แต่โชเล่
ตัดมาใหม่ๆสิ
ตัดมาใหม่ๆวันนี้
เก็บมาใหม่ๆพุ่นตัดมาใหม่ๆนะ
นี่มันก็ซอยตัด
อ่อนๆเลย
เพิ่นมาใส่ปากใส่หน้ากากมันคนมาสิเห็นหน้าแฟนคลับ FC พุ่นน่ะ
โอ้ย
ฮะพุ่นน่ะเออออกแน่นั่นล่ะเออนี่ล่ะนี่เจนี่สกลนคร นี่ครับ นี่ครับ ท่านนี้ก็เจ
เจเทียม
เจเทียมเนี่ย เจเทียมนะครับ หวัดดีกล้องหน่อยเจเทียม เออ หวัดดีครับ เออ นี่ครับ เจเทียมฝากหน่อยเด้อ แฟนคลับ FC เจเทียม แล้วก็เจนี่ ทางพุ้นก็เจนกนะครับ สามเจอยู่นำกันมื้อนี้
เมนูหมกเห็ดค่ะ เห็ดขอนขาวเนาะค่ะเนาะ
ที่ให้เจนี่เพิ่นไปตัดใบตองเมื่อกี้นี่บ่
แม่นค่ะ โอ้ แม่น
นี่ครับ
กินเที่ยงค่ะ กินเที่ยงมื้อนี้
หมกเห็ดขอนขาวว่าเป็นตาแซ่บเนาะ บาดนี้เนาะ
แบบบ้านๆ หมกใส่ใบตอง โอ้ย ปิ้งไฟ
พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเห็ดงามงาม
เห็ด
จับขึ้นมาเบิ่งดู จับขึ้นมาเบิ่งดู
เห็ดก็อยู่ในคอกของเจ้าของนะ
ปาด เห็ดขอนขาวพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง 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 โอ้ย พุ่นน่ะ เพิ่นพลิกเบิ่ง โอ้ย คัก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  โอ้ย ปลาค่อใหญ่ครับ
ปลาค่อใหญ่
กินน้ำจิ้มแซ่บๆ กินกับข้าวเหนียวเนาะ คือสิแซ่บหลาย นี่ล่ะอีสานบ้านเฮา โอ้ นี่ครับ ปลาค่อใหญ่ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ นี่ เจ๊เทียมมันเป็นคนรังสรรค์เมนูนี่มื้อนี้ โอ้ย นี่ นี่ เจ๊เทียม เจ๊เทียมยก นี่นะ เจ๊เทียม น่า สุดยอดครับ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ย่าง
ปลาค่อใหญ่
โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนมันสุกนะครับ อันนี้เป็นเมนู
หมกเห็ดค่ะ
หมกเห็ดขอนขาวเนาะ
แล้วเฮาตำพริก ตำเครื่องลงไปแล้ว ใส่พริก ใส่ปลาร้า
ปลาร้า
ใส่ผงชูรสใส่ผักอีตู่
ผงชูรสผงนัว
นี่ อีตู่ ปลาแดกนี่ก็ใส่แล้ว
ขาดบ่ได้น้ำปลาแดกเนาะ ใส่ ค่ะ ใส่น้ำ
ใส่ไปแล้ว เสร็จแล้วเฮาก็มาคลุกเคล้าเข้ากัน เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ
ครับ นี่หมกเห็ด
หมกเห็ดค่ะ หมกเห็ดใส่ใบตอง
นี่มื้อนี้เจ๊นกเพิ่นสิเป็นคนหมกครับเนาะ
ค่ะ อันนี้หมกเห็ดใส่ใบตองค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเฮาเฮ็ดให้มันเข้ากันแล้ว เดี๋ยวเฮาสิไปห่อใส่ใบตองเนาะค่ะเนาะ ห่อใบตองค่ะ เอาไม้จิ้มฟันมาให้แน่ค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
ไม้จิ้มฟันยังบ่ได้ใส่เด้อ
เอาไม้จิ้มฟันใส่แล้วบ่ รีไซเคิลเหรอ
อันนี้นี่หมกเห็ด อันนี้ใส่ใบตอง หมกเห็ดค่ะ ใส่ใบตองลงไปครับ ใส่ใบตอง อ้าว
หมกเห็ดใส่ใบตองค่ะ
ใส่ใบตอง
เพื่อน ได้กินแม่นบ่นี่
กินแต่เฮือนไปแล้ว อาบน้ำก็มา มาตั้งอาบน้ำหน้าก็ไปแล้วเมื่อย
หมกแหน่จักหน่อยค่ะ แม่ครัว ยุ่งๆ ยากๆ แหน่จักหน่อย หมกแบบใดนะ หมกแบบใดฮะ สิหมกเป็นแบนหรือหมกเป็นหมก หมกเป็นหมกอะเนาะ
จั่งใดก็ได้ เป็นหมก เป็นแบนก็ได้แล้วแต่เฮา
หมกเป็นหมกแบบนี้ดีกว่า
แต่ว่ามันสุก
เฮ้ย ห่อเป็นแบนๆ เฮาปิ้งเอา
ปิ้งเอาบ่ โอ้ เอา
จั่งง่ายบ่
อ่ะ พลิกไปพลิก
เก่าอันบ่แม่น
นี่ครับ โอ้ ได้จักหมกบ่นี่ สี่หมก ห้าหมกพุ้นเด้อครับ
แซ่บไปเด้อ หมกเห็ด
เออ หมกเห็ดนี่
อีสานบ้านเฮานั่นล่ะ
อีสานบ้านเฮานี่
หมกเห็ด
มันคือมันแก่กว่านี้
บ่มีเนื้อ บ่มีหยัง เอาแต่เห็ดนี่ล่ะ ล้วนๆ หมกเห็ดได้เจ๊นก
ตาพระพิรุณทรงหน้า
นี่สวัสดีครับ
อ่าคุณครู
ครูยันมาแล้วครับมื้อนี้
คุณครูครับ
ทีมงาน
เออ
สวัสดี FC พี่น้องนะ
ครับวัดสวัสดีครับ FC
เออสวัสดี
นี่
ครับมาทีหลังเพื่อนครับ
นี่เพิ่งมา
ติดภารกิจ
นะ ทีมงานเฮา นี่ล่ะผู้นี้คันผู้นี้ว่าแซ่บเนี่ยแซ่บเบิดครับ
แต่เบิดขอแต่ว่าเฮ็ดให้กิน
แซ่บเบิด
เออ
เพราะทำไม่เป็นมันบอก
นี่แหละเป็น
แซ่บเบิด
ชวนชิมนี่เซลล์ชวนชิมนี่นะชิม
นี่แหละคนซิม
จังสิได้ติได้ย่องทำกันซอยกันว่ามันแซ่บบ่อาหารบ้านเฮา
บ่แซ่บก็ว่าแซ่บยังเขาไม่กิน
นั่นล่ะแม่นนี่อาหารบ้านเฮามันแซ่บบ่นะ
สุดยอดสุดยอดเมนูแต่ละวัน
ขนาดสีเขาก็มีแล้วขนาดแดดเขาก็มีแล้ว
ถนัดชิมเนี่ย
แต่ละชิ้น
นะครับซอยกันชิมนะพี่น้อง ป้องปายสุขุสุคนมาเด้อครับเด้อ นี่เห็ดที่เฮาคลุกเครื่องปรุงเรียบร้อยนะครับ
เอามาแบ่งให้เรากินข้าว
ห่อใบตองเรียบร้อยเฮาก็สิเอามาย่างจังซี่ครับย่างหอมๆใส่ย่างใบตอง
กินข้าวก็ยาบ่ให้กินข้าวกินข้าวกันเด้อ
ย่างเห็ ดขอนขาวครับ ย่างเห็ดขอนขาว
เอาเร็วๆอย่ามานะ เดี๋ยวสิเอิ้น
นี่ ย่างเห็ดขอนขาวนะครับเนาะเนี่ย เดี๋ยวมันสุกจังมาชิมกันเนาะครับเห็ดขอนขาวย่างหมกใบตอง เมนูบ้านๆครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวครับวันนี้ เมนูตอนเที่ยงเพิ่นได้
มามา
ปลาช่อนเผากับส้มตำเนาะครับ ส้มตำใส่บักกอกแซ่บแซ่บนี่เพิ่นชิมแล้วเพิ่นว่าแซ่บหลาย
แซ่บแซ่บแซ่บหลาย
แซ่บหลายเดี๋ยวผมสิมาชิมให้เบิ่งพี่น้อง
กินหลายแซ่บหลาย
กินหลายแซ่บหลายกินหน่อยแซ่บหน่อย
อืม เออ
เอามือเลยเนาะครับง่ายๆมันนอกมันหน้าเฮาเนาะ
เออ
ตำใส่บักกอกมันเป็นตาแซ่บครับ
อืม
ยับเข้ามาเลยนะ
น้ำลายเหี่ย
ยับซุ่มเข้ามานี่ได้ไหม
น้ำลายเหี่ยค่ะ
แซ่บ ครับครับครับ
อาชิมปลาเผายังคะ
บานมาชิมปลาเผาได้บานเนื้อครับตัวเลยบานน่ะ โอ้ยฮ้อนพี่น้อง นี่ปลาขาวจั๊วเลยนี่
อืม น้ำลายไหล
หวานครับหวานเนื้อหวานหวาน หวานคักหวานแน่
หวานก็น้ำตาล
แซ่บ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  มาได้พี่น้องเด้อ FC แฟนคลับทั้งหลายสุขุสุขคนมากินน้ำกัน กินไปเรื่อยครับกินไปเรื่อยครับ
กินไปเรื่อยๆค่ะ
นี่พี่น้องทีมงานเฮา
ทีมงานนะคะ
ทีมงานนะ
เนี่ยพ่อจอยและงานตัวเดียวพ่อจอย
สวัสดีครับ
พ่อจอยมา
สวัสดีค่ะ
เจนี่
สวัสดีค่ะ
มาเจนี่แล้วมาเจเทียมนะครับ
เริ่มติดตามนะ
ทีมงาน
เอาคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆพ่อจอยเอาคำใหญ่ๆจักบาทดู
ติดตามเนี่ย
ตุ้ยเฮ้ย
ทำยังไง
ตำบักหุ่งน่ะ
โซ่เนี่ยกินโซ่เนี่ย โอ้คักคัก เจือดีขนาดไหม
ไป
นะคักคักคัก
เออ
โอ้ยเห็นกินเป็นตาแซ่บครับคุณนะ เป็นยันหนาคือแดงแถวนี้
พักใจเลย หนาคนอยู่เนี่ย
เลือดร่มดี
เลือดร่มดีโอ้ยกลางเว้นหนาแดง
ดมเลย
อันนี้เขาก็ได้มาในมกเห็ดอิหยังก็เห็ดขอนขาวเนาะ
จ้า
เห็ดขอนขาว นี่
เชี่ยวเหลืองหอย
โอ้ยนี่เหลืองหอย หอมใบตองหอมไอ้อิหยังก็ผักอีตูหอมหอมครับเอ้ย
ผักอีตูค่ะ
นี่ครับนี่ครับมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวชิมที่ชิม อ้าว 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 เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่ง
ที่กันเลย
ซิมเห็ดขอนขาว
หมกเห็ดขอนขาวค่ะ
หอม หอม หอมขนาด หอม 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 หอม
อ่ะ ยกจานขึ้นด้วย
หอม ได้ หอม หอม
อื้อหือ
ทั้งหอมทั้งหวานครับ
หอม
เห็ดมันใหม่ดี
หอมหวานฮ้อน
ฮ้อน โอ้ย
มีชิมอย่างเดียว บ่ได้กินฮอดข้าวมื้อนี้
โอ้ย เป็นหยังฮ้อน แซ่บครับ แซ่บ แซ่บครับ เมนูนี่สุดยอดครับ หมกเห็ดขอนขาวครับ ครับ ครับ
โอเคค่ะ
โอ้ยครับพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งผลงานบาดนี้มื้อนั้นเนี่ย
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
จานปลา
ปลาก็จักหายไปเสียแล้ว ปลาเหลือแต่ก้างแล้วบัดนี้ครับ โอ้ย มันเหลือแต่หัว นี่แหละครับ มันแซ่บหลาย แซ่บหลาย
สุดยอด สุดยอด เหลือแต่หัวซะหรอก
เออ แซ่บหลาย แซ่บหลาย พ่อจอยแซ่บปะครับพ่อจอย
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
โอ้ย แซ่บหลายพ่อจอยว่าพี่น้อง
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ยอดค่ะ สุดยอด
กินไปนำไห้ไปนำ
ไห้ไปนำ
นี่ล่ะพี่น้องบ้านเฮาครับ เอ้ย บ้านนอกบ้านนาเนาะ อีสานบ้านทุ่ง
กินตำบักหุ่ง
อีสานบ้านเฮาสิล่ะครับ นี่ล่ะ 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 เออ นี่ก็แซ่บแล้วเนี่ย อยู่ดีมีแฮงสบาย ฝากช่องนี้ด้วยครับ ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับเนาะ มีแต่ภาพดีๆ ทุกผู้ทุกคนนะครับ เนี่ยทีมงานนะครับ เดี๋ยวเมนูต่อไปเฮาสิไปกินหยังจั่งเบิ่งต่อไปนะครับ เด้อ ติดตามเนี่ยนะครับเนาะ ครับ ก็ขอบคุณ FC หลายๆ ครับ ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับเด้อ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เราติดตามต่อไปว่ามื้อหน้าเฮ็ดเมนูหยังให้เบิ่งอีกครับเด้อ ครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ